ปีใหม่
โอ้ขึ้นไปเฮ็ดอย่างเนาะคนหล่อ
เอาเขาขึ้นมานี่เขามีเวียกมีงานนะเขาไม่ได้ขึ้นมาซื่อๆเออพี่น้อง
ถ้าชุดแบบนี้ไปทำงานก่อสร้างคอยบ่ซื้อ
ฮะ ก่อก่อสร้างเก็บขยะไปเท่านั้นแหละ
ก่อนตี
ไปเบิก
อ่า
ไปยังในคอยเสื้ออยู่
ไม่เหมือนคนบางคนนะย่างสุดใส่ชุดสวยๆย่างไปย่างมานะ
ไปเข้าธนาคารไปโชว์รูม
อะไรนะคะลุงพันธุ์
ไม่เหมือนคนบางคน
ค่ะ
ใส่ชุดสวยๆย่างไปย่างมา ไม่ทำอะไรเลยเจ้านะ
แสดงว่าเห็น
เมื่อวานคือตัดหญ้าน้ำเดียวเลย
<laughs>
พูดแล้วคืนคำได้นะ
ฮะ
พูดอะไรออกไป
อ๋อ
เมื่อวานคือตัดหญ้าน้ำเดียวอยู่
ครับผมเมื่อวาน
คนคนเดียวกันบ่
คนละคนครับคุณลุงเมื่อวานนี่ที่ตัดหญ้านะผมไม่รู้จักว่าช่องไหนจักยังไงเลย
ตัดหญ้าใช่ไหม
อืม เพราะว่า หลงหน้าหลงหลังแล้ว จำตัวเองไม่ได้แล้วเจ้า
โอ้โห
เออถ้าไม่ใส่แว่นมันจะเปลี่ยนเราจะลองถอดแว่นดู
ก็ลุงบอกว่า
ฮะ
เผาแล้วนะ
ครับผม เดี๋ยวผมไปเอาข้าวเข่ามาได้เสร็จ
เขาเรียกแล้วเผา
กินเรื่องดีกว่า
อืม เดี๋ยวเราเข้ามา
นี่
โอ้ยยังไงบอกเก็บเนี่ยเด่น
ดูเจ้าขยันนะคิ้วแดง
โอ้สำคัญ
อันนี้ก็สุดหล่อสุดหล่อไปที่ก้น
ครับยาย
นั่นไงว่าแล้ว
แม่นบ่แอดชัย
กล้องไม่ใช่ครับ
จริงไหม
น้ำกับพวกนี้เนาะ
ยายจริงไหม
เลือดตำแหน่งดีแล้ว
ยายจริงหรือไม่
น้ำเขาน้ำน้ำเขามีว่า
เอาพี่ชัยคือว่า
อะไรนะลูก
พี่ชัยคือว่ายาย
เฮ้ยไอ้ใครก็พูดไปนั่นแหละ
รับความจริงไม่ได้
ว่าอะไร
ทำไมไม่สวมหน้ากาก
เดี๋ยวลงมาหน่อยเนาะ
ไม่สวมหน้ากากนะ
ต้นสอง
ไม่ถนัด
ไม่ถนัด
มันมันไม่ได้เชื่อมลากมันเชื่อมแท็กเฉย
อ๋อไม่ได้เชื่อมล่าง
ปุ่มเดียวพอ
แท็กเก็บหน้างาน
ตัวนี้วะน้ำเร็วออก
ตัดเต็ดงานออกไป
มันดีกว่า
อืมชั่วโมงแล้ว
ออกเร็วหน่อย
อืม มันแห้งมันหนัก เยอะผ้ากันบนนะ ถ้ามันตัดเป็นยังไงการตัดเป็นปัญหาเลย เขาตัดกันใหญ่เขาอยู่ มีปัญหา ไม่นะงาม อันนี้ก็มาแต้มนี่ ตัดตัวนี้ขึ้นมาแต้มแต้มแต้มเล็กกล้องสามออกไป บ่พอตัดเอาตัวนั้นอีก ทำมานี่ตื่นยังอ่ะ
ลุงตีขอบเลยเหรอ
ฮะ
ลุงตีกรอบเลย
ตอบไหมครับ
เชื่อมขอบเองด้านข้างเลยเหรอ
นั่นไงตัวที่พลาดเลยนะนั่น
ตรงนี้ขึ้นเลย
พลาดไว้นั่น โอ้โอ้คุณทดลองเลยเหรอโอ
มัน้ได้แล้วลุงมันแข็งแล้ว
ย อย่าทดสอบละ
หรือว่าต้องตาไอตัวค้ำยิงมาไว้อีกรอบหนึ่ง
อย่าอย่าทดสอบละ ผู้ใดขึ้นมากก็กระยม เกียร์ก่อนไหม เกียร์ก่อนไหมตัดก่อนไหม
ขาเดียว ขาเดียว
ฮะ
ขานี่ขาเดียวไปเลยเดียว ขานี่ขาเดียวมันติดที่เชื่อม
อืม เจ้าก็เอ๊ะเรื่อยแล้วเนี่ย
เดี๋ยวกับข้าวกำลังมานะครับผม รอจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
นี่กับเขา
โอ้มาตรฐานแล้วสิ
เครื่องใช้จะไล่ไหมเดี๋ยวพี่เอามาให้ เครื่องให้ใช้
ทำมาได้ก็เลยครับ
อยู่ไหน
อยู่กับในห้องไอ้มนอ่ะ
ทำอะไรยาวๆเลยพวกเรา
ลงคลิปลงยัง
ไม่ไม่ เดี๋ยว ผู้ใดโทรมาเนี่ย น้าชอนน้าชอน คุณลงคนบ่
ขึ้นมาให้
Good morning ครับ
เอ้ยนะ
ห้ามห้าม
ห้ามมัน
ครับ ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเราขึ้นตรงนี้ก็ได้ครับคุณป้า
เอามาไว้พี่โทรศัพท์
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเดี๋ยวผมจับบันไดให้
โทรศัพท์กัน กระเป๋าโทรศัพท์จะเอามาไว้ฟังพี่มองมันเย็นพี่
โอ้
ตากแดดเถอะ
ได้ที่ไม่พูดได้บอก
เอาที่น้ำเด้เนาะ โอ้ย
ก็ให้โน่ขึ้นมาป่ะ
อ้าวนี่อันนั้นมือสิบ่แห้ง
เอาแล้ว
อย่างไรคือจมมาพร้อมมา
แห้งหมดแล้ว เอ็ดสามมาแต่คลิปนี่บ่ได้ลงจากกันอยู่
ไป
แต่ ไม่นุ่งกับไม่อาชีพลงบ่แล้ว
โอ้ยเอาน้ำครึ่งเอาน้ำครึ่งขีดหนึ่ง
เอาให้หน่อยจะเอาไปเอา
ไม่ได้กินบาท
เอามาสี่ตรงพัน
ย้อนทีมันหน้ากล่องอะนะ
เปรี้ยว
กล่องยาซี่น่ะ
ตัวนี้ของใคร
แท้ป่ะ
ใช่
เอาแก้วมาน้ำเนี่ยย่า
ครับนกนะ
ยาชี เอานกมาด้วย
เกี่ยวละบ้าเกี่ยวละบ้า อันไว้ก็บ่
ไปไป ป้าแล้วมานั้นบินบินออกไป
ค่อยห้าบ่บ่งได้แบบเพิ่นก็ได้
ดูเห็นแล้วนะ สองรอบไปแล้วนี่
เกือบเป็นเสียนี่นะสี่หมื่นบ่ยอด สี่หมื่นแบบบ่ดูตัวตัวนี้ สี่หมื่นห้าได้นี่นะ
เวลากล่องยาที่ตั้งแล้วโห
อันนี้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 
เราซื้อนี่นะ
กับข้าว ยอดลงมา
ยัง กับปั๊ม
เอาจัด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 
มามานั่งกินข้าวนี่มานี่
เจียวนี่เจียวหวานหมดเลยเรื่องเนี่ย
เอาแก้วเลิศแก้วบองบอก
แซ่บยุเปรี้ยวเปรี้ยวอยู่
เปรี้ยวว่าซั่นว่า
มาพี่ชัย
ลุงจะกินข้าวยังมา
กินกับลุงเลยน่ะ
ไม่กินข้าวเช้าป่ะ
กินข้าวเช้าจะพ่อ
ตายแล้วนี่
ใครเรียกเลย
นู่นจำไปใช่
แกงปลาจุ่มไปไหนก็ได้ข้ามเดียว
ผมมาแล้วครับ
เท่านั้นล่ะเท่านั้นล่ะ
ผมมาแล้วครับ
ไหวคืนเอาไหวตามมันไว้ไว้
ผมมาแล้วครับ
ตามไว้ตามไว้เรียกมันไว้ไว้
กินข้าวสวย
โย่โย่ ขั้นไข่
ไม่คืนบ่
ขั้นไข่ขั้นไข่ลงไปไหนจังเบิ่งเอาเจ้า
โอ้แจ๋วอย่างที่แจ๋ว
อืม
คือบ่กิน
โอ้ใครมันรู้ใครมันรู้สายชาจะเบิ่งเอาเมื่อกี้แล้วใครเป็นใคร
เล่าแล้ว
ผู้ใดเฮ็ดนี่โอ้เนี่ยกินนี่
ใส่กะเพราจนเต็มมือผมเด้อ
แกงเมื่อวานผู้ใดเฮ็ดนี่
ว่าจะลงจัดคลิปอยู่อันในคลิปด้วยลง
แกงเมื่อวานไม่เฮ็ดนี่ แกงเมื่อวานไม่เฮ็ด
ยาที่เอ้ย
ว่าจะลงในเอฟซีบ้างเดียว
แกงปลานี่ผู้ใดเฮ็ด
ยาที่
แกงปลาผู้ใดเฮ็ด
ไม่
แจ่วหวาน
ถ้าจะเฮ็ดเนาะเขาจะเฮ็ดเฮ็ดให้
กินได้บ่
ผัวกิน
กินได้บ่
โย่ถ้าลุงกินก็ยังไงก็พออยู่แบบกินแล้ว
บ่ข่อยน่ะกินน้ำได้บ่
ฮะ ไม่ได้ห้ามเลยเฮ้ย
ข่อยอิ่มอยู่แกงเมื่อวานน่ะแซ่บอยู่
อ่านใครบอกมันกินนะ
กับนกกระทา
มันมันมากินแบบนี้มัน
วันนี้เสาตัวนี้เป็นเสาโซ่บัดนี้
แต่ก็ใช้ได้คุณได้
อ้อมเอายึดอ้อมนะ
ขาดกดโก้กับว่าใส่ได้
ว่าจะกันเป็น
ไวไฟเขามันนอกเอ็กซ์สมสันบ่
เร็วอยู่นะของเขา
นี่เขาก็หมุนเหลือใจดิหมู่บ้าน
จังหวะ
นี่น่ะ
ก็มี แกงผักหวานนะครับ แล้วก็แกงปลาหดใส่หน่อไม้ส้มนะครับโอ้เป็นโซฟาเลยเมนู
เอ้า เสาเฮียไปใส่
โอ้ยเพิ่น หักออกของเสา ดังโป๊ะเลย
หัวทัน ไม่รู้
ไม่ได้มาคลิปเลยตอนเด็ดเป็นหักเสาออก
สวัสดีครับพบกับช่างพงเด้อ เอฟ ซี นะครับ
มาสูบยา
วันนี้ครับมา
มา มาสูบยาอูดข้าเจ้ากินข้าวเนี่ยนะเจ้า
มาดูนะครับพี่น้อง
เนาะ
ลุง
บ่แม่นนี่เขาคือหมุนยุงสี่วะหนู
นี่นะ
เอาเจ็บบอก
ทานข้าวนะฮะ
ไหนก็นึง
มันไวไฟหรือมันเน็ต
ตัวไหน ใส่มันหมุนยังไง
เน็ตเน็ตเน็ตกับบ่เป็น ลงคลิปบ่ได้เลย
วันนี้นะฮะเราก็
ใส่มันหมุนยังไง
นี่น่ะ
อ๋อ
เราก็จะอยู่ด้านบนนะครับทั้งวันนะฮะ
ก็บ่ได้เปิดไวไฟเลย
เขาปิดเมื่อกี้ไง
พี่น้อง นะ
ใช่ไหมเปิดมา
ก็ พี่ชัยก็ไม่อยากกินข้าวนะครับ
มันคือใส่ได้อยู่
เพราะว่าพี่ชัย
มันไม่ค่อยขึ้น
เนี่ยลุงตัวที่มันค้ำเมื่อวานเนี่ยถ้าไม่เชื่อม
บอกว่ากินมาตั้งนานแล้วนะฮะ
เป็นอย่างกับไวไฟ
ใต้ท้องมันเป็นอย่างเงี้ย
เออเชื่อมเชื่อมใต้ท้อง
มันโยก อันนี้มันอันนี้มันเชื่อมอันนี้นี่ไม่ได้เชื่อม
มันอันนี้บ่ได้เลยบ่
เออ
อืมไม่ได้เชื่อมใต้ท้อง
เชื่อมเลยเชื่อมเลย
เขาปิดเปิดเครื่องใหม่บ่
จริงเราทำราวเดี๋ยวเราต้องเอาไปเชื่อมข้างล่างเนาะจะเอาไปมา
ทำแบบมา
โอ้คิดบ่ได้
ไม่เชื่อมข้างบนก็ได้แต่ว่าต้องเชื่อมพวก overhead รัดรัดมันไว้มันจะได้นั่น
เชื่อมลำบากเชื่อมแงนเงี้ยลำบาก มันใช้ฝีมือ
ครับ ฝีมือไปเรื่อย
ฝึกไปเรื่อยๆ
เจ้าก็จะฝึกฝีมือการตัดเลย
หืม
จะฝึกฝีมือการตัดเสาเนาะ
นี่แต้มเองมันน้ำมันอะไรไหมเว้ย
ถ้าอยู่เมื่อกี้นี่แบต
ยานมาอยู่อ่ะ
แบตนั่นเบิด
ว่ายางไม่อยู่
เฮ็ดอะไร
แบตไหม้เบิด
ขูดปีดยางมันเป็นเนื้อเดียวกัน
นี่มันหมุนอยู่สิแม่ บ่คือเลย
เป็นราวต่อนะ
ได้อยู่
ดีครับ
ดีมา
ก็จะได้
แต่มันซ่าแน่เว้ย จะของเร็วกว่าโทรศัพท์เร็วกว่าเน็ตเว้ย
โอ้นี่นะครับ
เจ้าของ
ผักหวานนะฮะไปเก็บมาจากต้นนั้นนะฮะพี่น้อง
อันนั้นบอก อันพักวานกับอันอันปลาดูนะเฮาไว้คือเก้าบอก
เอาไว้ให้ก่อนเลยก่อน
จ่าที่เอ้ยแจ่วหวานอันนี้นะแจ่วมะม่วง
อันนี้เจ้านี่เดี๋ยวเจ๊บอกอันเดี๋ยวอ่ะนุนี่
แจ่วหวานมากินกับเขา
เอาอยู่ไปบอกแจ้ว
อันเจ๊บอกอยู่นะฮะเดี๋ยวก็โป๊กนะจับเอา
อีพอจำว่าได้เอาอันเอาพริกมาให้กูแน่แล้วว่ะ
เอากระเชื่อที่รถถ้าเอาถ้วยมา
ก้อยไข่มดแดงพะเฒ่าได้บัดนี้
ไม่ได้ก้อยแกง
ก่อยยังได้แกงนี่ดิ แกงใส่ผักหวานนี่ดิ
อันอันเจ๊บอกอยู่รถกระปุกน่ะนะ
เขาไม่ได้ก่อยได้พอกินแล้วมันเป็นที่เก่า มันตามมาก็ตามมาจนเต็มถ้วยกันจังว่า
เพราะ เพราะพญพันธ์เราย่านมื้อเช้าพญพันธ์เราย่านตาย
มันจะเป็นเงิน เป็นอย่าง
โอ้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 เพิ่นว่า
ได้ยัง
เมื่อพดบัดเพิ่นว่า
ไหน
นี่แหละมันจับเล็กซอยข่อยนะ
ว้า
คุณยายพานยานตาย
โอ้ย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 อยู่
ครับผม
เป็นยังคือยาน
ฮะ
เป็นยังคือยาน
โอ้มันเชื่อม
อ๋อลูก
โอ้ยยืนใส่แล้วตีตาใส่พร้อม
โมแมน กันห่วงว่าเราเป็นหยังคือยาน
เนี่ย
เรียกเมียมาเดี๋ยวคบคนอยู่
โอ้
โอ้
ไปหา
ยังบ่ยังบ่ครบทุกคนเลยเหรอ
ไปหา
ทาเราทาเรา ทาเราย่านมัน จับมันขึ้นมา
เออ
แล้วคือหอดลูกหอดเมีย
มาเอานี่
ย่าน ย่านที่สุดย่านโทรศัพท์ตก
มากินข้าวนี่
เราว่าเมียฮะแต่ไปหอดบ้านนั่นยังก็เฮ้ยวันนี้วันเสาร์บ่ อาทิตย์กับจันทร์เขาเด็กครบอยู่ค่ะ
อืม
เมียเจ็ด
แม่นปะ
เมียเจ็ดคนเลี้ยงสมุยทุกยากปากแห้ง ไล่ไปทีละคนทีละคน
กว้างไปเลยเนาะ
ห่วงแล้วเนาะ
กว้างไปเลยนะ
โอ้ยเจ็บแขวอยากเจ็บน้ำ
สูดน้ำเอา
บ่ทราบ เจ้าเจ็บ
เขาอยู่ทั้งสองข้างเลยบ่
บดปากเลยเนาะ
บดทวนเลย
เขาแล้วมันเจ็บมันระบมไปเลย
เดี๋ยวก็เช่าดอกบ่เกินปีนี่ดอก
นี่มันเดือนเสาร์
มันเสา รสชาติเป็นยังไงมันมันมัน ว่านว่านพญายแกง ไม่เหมือนรสชาติที่แม่แกงเลยไม่อร่อยคนว่ะ
อืม
แม่ใส่พริกใส่ปลาแห้งเลย
เก้า
โอ้ย
เก้าหกตัว
เอิญลุกมากินข้าวแบบมะนาวจับโทรศัพท์
จะใส่
กรอบตัวนี้แล้วแล้วค่อยต่อจากนี้มาอีกรอบนึง ต่อจากนี้ไปก่อนเพราะว่าความยาวมันถึงแม่
นู่นนกเนี่ยเข้าออกจากใหม่มันทรมาน
โอ้ยยังยังที่ว่าทรมาน
ว้ายทรมานแน่เบิ่งเลยเนาะ มันพอจะใหม่อยู่แล้ว
เจ้าคือบ่กินค่ะ
ไม่เสียน้ำตาเหรอ
มันเจ็บปากยังวะ
เครื่องเต็มซื้อ งั้นก็ปวดออกตอนนี้ตอนแรก
พยพงชิมนกกระทาเบิ่งพยพง
มันบางตรงเลย
กินอยู่บ่ มันเป็นบ่นกกระทา
เออหอมมากเลย
เอามาชิมมึงดูแซ่บเลย
มันบ่ฮ้อน
เอาไว้กระทะกับทอดวันเสาร์นี้
กินฮ้อน
นี่ก็กินมากแล้วมากินทีเลย
ทอดก็กินโลด
ๆ
เออ
กินเดือดร้ายแล้ว
แกงปรากฏว่า
เอาบ้านนี้ไม่ค่อยกิน
มันจะมีอีกอันหนึ่งอยู่มันเป็นบางกิจ
เห็นเพิ่นทำไมตก ปรากฏ
ปรากฏว่าแซ่บ
อยู่ตรงนั้นนะพี่น้อง
แซ่บอยู่ว่า
นะ
แซ่บ
ไฟตูไม่อะไร
มันได้พักอีตูพักแยงใส่หอมเนี่ย
บะมี่
แต่ว่าเขาแซ่บพักกระแยงตัว
มาแต่นั่นหรอวะ
แกงปรากฏนี่
มาแต่คนน้ำต้นไม้หรอวะ
แกงปรากฏนี่คือพ่อน
ไปไปน้องมาไหม
ครับผมครับผมเชิญเลยครับคุณลุง
เอิญยากได้เอิญยากได้
ตามสบายเลยครับผม
มากินข้าวนี่
โอ้ยเนาะอ่าโอเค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 
มาสั่งพงบึงข่อยกินข้าว
บ่
นั่งเบิ่งอยู่นี่น่ะ
บ่ได้เอิ้นกินข้าวได้เอิ้นให้เบิ่ง
ฮะ
มาสร้างพงเบิ่งคอยกินข้าวมันไปยิน
บ่ได้ว่ามาทางพงกินข้าวได้
มาได้พี่น้องกินข้าว
ครับผมขอบคุณครับ
เห็นโทรศัพท์เห็นโทรศัพท์มันตกเราบ่กล้าเข้าใกล้ให้เนาะ
โอ้ยยานเนาะ
ที่คอยนะหุงข้าวไว้
แรงแรง
เกือบกับแม่นลงนะผมบ่มีแผ่นดินอยู่เนี่ยงาน
บ่เป็นทางดอกมันทนอยู่
นี่แต่ว่าจะไปซื้อให้ใหม่อันนั่นน่ะ
โอ้มีมีแต่อาหาร
พอดีแหละเอา เอยี่สิบสองใหม่เลย
สูงกินอยู่ที่สูงนะครับ ผักหวานก็ไม่ได้
ผมจอง
เก็บมาจากไหนนะครับ
ใช้ซีเน็ตโกลดไปหก
ใกล้ๆนะครับ
อ่ะ
ลดหกลดหกพัน
เขาเขาไปคือไปสอบถามเขานะรถเยอะมากถ้าหาใช้เป็นมาเยอะของเขาเลย
ใช่
แล้วเราใช้บอกว่าใครใช้ เอ เอส อยู่แล้วรถอีก
ครับถ้าเป็นถ้าเป็นโกอ่ะมันลดสองรอบ ลดจากสามพันมาเป็นหกพันให้เลยแล้วก็ไม่ได้ให้อีก
แต่โปรโมชั่นเขาให้ลด
เพราะแต่บางใส่เขาเขาใส่ เอ เอส อยู่แล้ว
ก็ยังกระเบื้องนี้ถ่ายคลิป
เขาบอกความจริงอันนี้เป็นเรื่องปกติ
ซีเน็ตผมได้
เอาเอาไว้ด้วยใกล้เรา
เอาไว้
อ้าวพี่น้องครับนี่มารับประทานอาหารด้วยกันกับ ลุงพลป้าแตนนะครับพี่น้องนะกินเยอะๆอีกแล้วนะครับ